สวัสดี จ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้า น้องมิ้วกับน้องเตย แม่กับลูกพากันเฮ็ดหยังบุพี่น้องงมๆสาวๆยายนุ้ยออกมา พากันเฮ็ดหยังบุ
บ่ได้มันลูกมัน
เออมันบ่แม่นลูกมันว่าซั่นว่า
อันนี้มันลูกหมา ลูกของมันน่ะลูกหนา
<laughs>
ลูกโตมันน่ะจะลูกหนาแล้วแข็ง
สร้างเตยสร้างเตยกับสร้างมิ้วพี่น้อง
ซีเรียสหลายอย่างเร็วบ่ซีเรียส
สร้างเตยกับสร้างมิ้วเนาะเอาเฮ็ดหยังกันเนาะ จะไปซีเรียสทำไมทำชีวิตให้มันสบายสบายมันก็สบายแล้ว อย่าไปคิดอะไรมากมาย เนาะพี่น้อง
ผู้บ่มีหยังคิดก็บ่คิดแล้วบ่มีหยังคิด
อ๋อเหยียบแล้ว เหยียบยังอ่ะ เหยียบลูกเตี่ย ระวังระวัง เออก็ว่าอยู่มันเป็นคือเป็นมืดๆ เสียงโทรศัพท์ใครคะ โทรศัพท์ใครรับด้วยจ้า ไม่รู้ว่าของใคร อ้าวช่างมิวทำต่อ บักหลาบ่ไปซื้อลูกไหมลูก บักหลาคือบ่ไปซื้อลูกไหมให้มันได้ยิงเข้า บ้านแม่พาปากว่ามีเตลูก ซื้อลงไหมไหม รถไผพี่น้องรถไผ ยายนุ้ยกับน้องเตยไปซื้อของกลับมา เออก็เห็นได้จอดอยู่ป๊าดเป็นรถผู้ใดล่ะพี่น้อง อย่าว่าอันขี่กระมวยลักมาจอดไว้ในที่น้าน้องเตยเด้อ สองคันผัว มันรถผู้ใดล่ะพี่น้องกลับเข้ามารถจอดแท้ๆอยู่ว่าซั่น อันนี้ก็รถยายหนุ่ยเด้คันแม่นรถยายหนุ่ยยายหนุ่ยสิไปถามเที่ยรถยายหนุ่ยอะเพียของแท้เพีย เพียนี่รถยายหนุ่ยพี่น้องของแท้เลยเนี่ยอัตโนมือน่ะสวิกะเห็นบ่จ้านี่ของยายหนุ่ยเด้อพี่น้อง บ่ต้องสงสัย คันนี้ก็ของน้องมิว ขี่ไปเฮ็ดงานมื้อนี้ไข่บ่ไป
สบาย
จ้า
หวานนี่ล่ะ
แต่ว่าสองคันนี้ของไผซะเด้ โอ้เนาะพี่น้อง เข้ามาเห็นแบบนี้ยายหนุ่ยก็ตื่นเด้พี่น้องเอ้ย
ใช่ไปใช่ไปย้ายรู้กันว่าของใคร
เนาะเอาไว้เป็นหลักฐานเนาะว่าค่ารถเสียรถหยังมาค่าเขาขี่หนี
มา
หนีเออขี่หนีมาจอดไว้เฮา บ่รู้เรื่องเด้เฮาบ่ได้อยู่เนาะเฮา เข้ามาแหมพี่น้องออกไปเฮ็ดธุระแป๊บหนึงกับน้องเตยเบิ่งหนึงน่ะ โอ้ ออกไปแป๊บหนึ่งกลับมามีรถมาจอดสองคัน ได้บ่รู้ว่ารถผู้ใดซ้ำเนาะพี่น้อง โอ้ย แห้งแล้วเด้อพี่น้อง แห้งแล้ว ยายนุ้ยย่างได้แล้วจ้า แห้งแล้วจ้า จ้า แห้งแล้วจ้า เห็นแต่ขาแวบๆ เฮ้ย แม่นน้องเตยแล้วพี่น้อง แวบๆ ไกลๆ พุ่นเนาะค่ะ เนาะ นี่ล่ะจ้า โอ้ยเนาะ แห้งแล้ว แห้งแล้ว ยายนุ้ยก็สินอนเจียกนอนจิ่งอยู่นี่ล่ะพี่น้อง บ้านยายนุ้ยก็บ่มีหม่องอยู่คือกัน <laughs> ยายนุ้ยบ่มีหม่องอยู่ ได้ขี่รถออกมาหาน้องเตยล่ะ คันบ่ได้ขึ้นภูก็ได้ออกมาพี่น้องเอ้ย คันได้ขึ้นภู คันมีเวียกบ้าน หาลางมื้อก็สิสวยๆ ก็ลมเย็นดีดีดอกพี่น้อง พวกมื้อเนี่ย ปื้ย ลมเย็นดีขนาดพี่น้องเอ้ย พวก เออ ค่อยเก็บค่อยเมี้ยนไป ห้องน้อยคอยรัก <laughs> ห้องน้อยคอยเธอ โอ้ เนาะพี่น้อง เห็นตัว ไอ้หนุ่ยกับจังซี่ล่ะ เออ พุ้นล่ะ เออ นั่งก่อนพี่น้อง นั่งก่อน นั่งเบิ่งห้องน้อยเพิ่นก่อน นี่เด้อพี่น้อง ไอ้หนุ่ยถ่ายมุมต่ำให้เบิ่งเด้อ พุ้นละเว้ย กับพุ้นละเว้ยบ่มี เปิดปิดแล้ว โอ้ยเนาะ จักมันหยังดอก นะพี่น้อง ไอ้ที่ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ลมเย็นดีๆ พอ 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 วินวันวินวันอยู่พี่น้อง พุ้นล่ะ ปลายไผ่อะ ยายนุ้ยบ่มีหม่องไป ยายนุ้ยก็มานี่ล่ะ คนเดียวเด้อ ยายนุ้ยบ่มีหม่องไปเด้อ <laughs> ยายนุ้ยบ่มีหม่องไปจ้า ยายนุ้ยก็ออกมาหาน้องเตยจ้า
ออกมา มาทำความสะอาดก่อนนะ ทำความสะอาดมาเมี้ยนของก่อนจ้ะพี่น้อง
จักสิเฮ็ดหยังก่อนพี่น้อง ยายนุ้ยนั่งเบิ่งอยู่น่ะ จักสิเอาหม่องใดก่อน <coughs> ก็แย่มาทางดีๆ เฮ็ดซี่ซะ โทรเอิ้นรถของห้างมาแล้วก็ให้เพิ่นมาเรียกเอา <laughs> เออ ให้เพิ่นมาเรียกเด้อ เอาอันใดขายได้ <coughs> อันใดขายได้ขายบ่ได้ <laughs> เนาะพี่น้อง ให้เพิ่นมาขนเอารถเนาะ ยายนุ้ยเมียสิขนแล้วเด้ ยายนุ้ยเมียสิขนแล้วพี่น้อง ยายนุ้ยเมียแล้ว <laughs> เนาะ เดี๋ยวก็โทรให้เพิ่นมาเอาเนาะ พี่น้อง นี่ล่ะจ้า บ่มีเวียกแล้ว สร้างเพิ่น
โอ้ย อย่าว่าบ่มีเวียกเด้อ
อันบ่ อันกะเซาเมียล่ะมื้อเนี่ย <laughs> เมียเนาะ มื้อวานเบิดมื้อเนาะ เบิดมื้อเนาะ ยายหนุ่ยถ่ายคลิป <laughs> ยายนุ้ยขอโทษขออภัยในคลิปมื้อวานเนี่ยพี่น้องเด้อ ยายนุ้ยบ่ได้ตอบเม้น ขอโทษหลายๆ จ้า ยายนุ้ยย้านพี่น้องเบิ่งบ่ทันใจ แต่อันลงอันเทื่อละคลิปละคลิปละคลิปปานนั้นก็ บางท่านเพิ่นก็เบิ่งบ่ทันในใจ เพิ่นก็ว่าให้ยายนุ้ยอยู่เนาะพี่น้อง ไม่รู้คลิปอะไรซั่นว่า <laughs> อยู่ดีๆ ก็ตัดไปซั่นว่า <laughs> มันจบแล้วเนาะพี่น้อง จบส่ำนั้น ถ่ายได้นิดเดียวก็ตัดไปว่าซั่น ว่ายายนุ้ยแหม ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาหลายๆ คลิปเอา <laughs> เบิ่งตั้งแต่อันฮอดขั้นอันสุดท้ายโดนเนาะจ้า ยายนุ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ นะ มาไว้ ณ ที่นี้เลยจ้าเด้อ นะ ยายนุ้ยก็เป็นช่องใหม่ ตัดต่อก็บ่ค่อยเป็นน่ะนะพี่น้อง ก็เลยบ่อยากตัดต่อเนาะจ้าเนาะ ก็เลยบ่อยากตัดต่อ อันก็เลยถ่ายเทื่อเดียว ให้แล้ว แล้วก็เอาถ่ายใหม่อีกต่อไปอีกจังซี้นะพี่น้อง ลงคลิปต่อไปจังซี้ล่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้า ยายนุ้ยก็ กะยังหกอยู่คือเก่าล่ะพี่น้อง ผู้ใดก็อย่าฟ้าวท้วงเด้อ ยายนุ้ยสำนึกผิดบ่ทันได้ทันพี่น้อง ยายนุ้ยสำนึกผิดบ่ทันจ้า อย่าฟ้าวว่าให้ยายนุ้ยเด้อ
ยายนุ้ยกำลังเตะสำนึกผิดบ่ทัน
ยายนุ้ยกำลังเตะสำนึกผิดบ่ทันจ้า กะสิเก็บอยู่ สิเมี้ยนอยู่จ้า <laughs> จ้า เมียมันเมียกะต้องเซาเมียเนาะพี่น้องเนาะ อันยายนุ้ยก็เฒ่าแล้ว ยายนุ้ยก็เฮ็ดเร็วบ่ได้ จ้า บรรยากาศมื้อนี้แดดพี่น้อง แต่ก็ลม แดดแล้วก็มีลมแล้วก็เป็นอ้าวๆ เป็นร้อนๆ เป็นเย็นๆ ปนกัน เอา ประเทศไทย มื้อเดียวมีสามฤดูโลดเนาะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำนี้ด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า บ่มีหยังจ้า อัปเดตว่ารถสองคันนี้เป็นของผู้ใดเท่านั้นเนาะพี่น้องค่ะ แต่มัน
นี่แหละ วิถียูทูบเบอร์เห็นหยังเป็น
จ้า ฝากขอบคุณเลยจ้า สำหรับทุกเม้นทุกไลค์ทุกแชร์ที่เข้ามาเบิ่งยายนุ้ยมื้อวานนี่ เอ้า ผู้ลางคนก็ว่าข่อยเบิ่งเจ้าฮอด 5 ทุ่ม เจ้าลงคลิปใดข่อยก็เบิ่งคลิปนั้นว่าซั่น ขอบคุณหลายๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า